ถ้าคุณต้องการเข้าอยู่ในกลุ่มหมอแก้วพารวย เพียง capture QR code อันนี้แล้วสแกนเข้ามาในกลุ่มไลน์ได้เลยค่ะ แจ้งว่าอยากเข้ากลุ่มหมอแก้วไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ
สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับหมอแก้วแม่นชัวร์กับแนวทางการเสี่ยงโชคนะคะ ประจำวันที่ 7 พฤศจิกายน 2564 นะคะ วันนี้รีบทำคลิปให้แต่เช้าเลย แล้วก็ส่วนแนวทางที่เป็นตัวเลขสำหรับคนในกลุ่มนะคะ ไม่ต้องกลัววันนี้จะส่งให้เร็วนิดนึง เพราะว่าช่วงเย็นแก้วจะติดงานศพ เพราะจริงๆอ่ะวันนี้จะมีไปงานศพที่ชัยนาทอะค่ะ ก็เลยรีบทำให้ก่อนแต่เช้านะคะ เดี๋ยวแก้วจะลงแนวทาง คลิปที่เป็นคลิปเนี่ยให้ก่อน แล้วคนที่อยู่ในกลุ่มนะคะ ก่อนเที่ยง เดี๋ยวแก้วจะส่งแนวทางตั้งแต่นอยธรรมดา ยันนอย VIP แล้วก็ มาเล อียิปต์ ให้ครบเลย แล้วก็เบลเยียมด้วยนะคะ แต่ระหว่างนี้เรามาดูกันก่อนว่าแนวทางการเสี่ยงโชคทั้ง 7 วันควรซื้อเลขอะไร แล้วเลขอะไรจะให้โชคให้ลาภให้ความมั่งคั่งร่ำรวยกับพวกคุณทั้ง 7 วันบ้าง เริ่มกันที่วันอาทิตย์ วันอาทิตย์ให้ซื้อเลขการทำบุญ วันนี้การทำบุญจะให้โชคให้ลาภให้ความมั่งคั่งร่ำรวยเฮงๆกับคุณนะคะ เลขการทำบุญนะคะ คนวันอาทิตย์ห้ามพลาด วันจันทร์ให้ซื้อเลขคนที่เป็นแฟนหรือเป็นสามีภรรยาของเรา วันนี้เราจะได้โชคได้ลาภจากเขานะคะ ถ้าคุณแต่งงานแล้วหรือมีแฟนที่เราตกลงว่าเราจะใช้ชีวิตอยู่กับเขาแล้วเนี่ยง่าย แต่ถ้ายังก็เอาเป็นคนที่คุยหรือดูกันอยู่ก็ได้ หรือถ้าไม่มีทั้งแฟนไม่มีคนคุย เอาคนที่คุณรู้สึกรักและผูกพันที่สุดในวันนี้ก็ได้ค่ะวันจันทร์ วันอังคารให้ซื้อเลขเกี่ยวกับคุณแม่ วันนี้คุณแม่จะให้โชคให้ลาภให้สิ่งที่ดีกับคุณนะคะ วันพุธให้ซื้อเลขที่เคยถูกดูปากของแก้วนะ คนวันพุธเคยซื้อเลขอะไรแล้วเคยถูกล่าสุด ให้ซื้อเลขนั้น วันนี้จะซื้อเลขเดิมแล้วจะเฮงจะปัง แต่ถ้าคนที่ไม่เคยถูกเลยให้ซื้อเลข12 เพราะเป็นเลขราหู วันนี้พระราหูจะประทานพรประทานโชคประทานลาภให้คนวันพุธนะคะ สาธุ อ่ะ มาดูวันพฤหัสให้ซื้อเลขคนที่อายุน้อยที่สุดในบ้าน ย้ำคนวันพฤหัสให้ซื้อเลขคนที่อายุน้อยที่สุดในบ้าน วันนี้คุณจะได้โชคได้ลาภจากคนที่อายุน้อยที่สุดในบ้านนะคะ ถ้าในบ้านหลังนั้นมีคุณอยู่เพียงคนเดียวง่ายเลยก็ซื้อเลขเกี่ยวกับตัวคุณเองค่ะ ส่วนคนที่เกิดวันเสาร์เอ้ยวันศุกร์วันศุกร์เหมือนหมอแก้วแนะนำให้ซื้อเลขเกี่ยวกับคุณพ่อ วันนี้คุณพ่อจะให้โชคให้ลาภให้ความมั่งคั่งร่ำรวยให้ความเฮงกับคุณนะคะ คนวันศุกร์คุณพ่อนะเลขคุณพ่อ วันเสาร์ให้ซื้อเลขยานพาหนะ วันนี้เลขยานพาหนะ จะให้โชคให้ลาภให้ความมั่งคั่งร่ำรวยให้ความปังกับคุณค่ะ จบไปแล้วนะคะกับแนวทางการเสี่ยงโชคในวันนี้แก้วขออวยพรให้พวกคุณมีแต่คำว่ามั่งคั่งร่ำรวยค่ะ สวัสดีค่ะ